ดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ มื้อนี้มาฟังปู่ตานะครับผม นี่แนวทางเด็ดๆ ให้นะครับพี่น้อง FC ครับผม ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวย เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับ จะได้บ่พลาดคลิปนะครับผม ไปฟังกันครับ
ตามมองดื่มเราด้วยตามบ้าง เออ ระวังดากแล้วเด้อ รถคันนี้กระดากแล้วเราสิออกไปนะ ระวังดากแล้ว เออ ถอยตามตึงเรานี่ขั้นต่ำตรงไหนมันมาหลบให้ได้
ครับ
คนต้องหลบมัน เนาะ เออ ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานแล้วลูกเด้อ สุขภาพแข็งแรง ถามว่าพ่อ ผู้ข้าสิได้โชคไงวะ ว่าซั่น อีนางหลาว่า ไปหยังถือว่าได้ พ่อสิให้เอาเมือนำลง แต่ใช้รถคันนี้ล่ะมึงมาเลย ของแท้นะ ไม่ใช่ของปลอมนะ พูดนะ คันบ่มากกับว่าได้ของดีนะลูกนะ แต่ว่าก่อนถึงเนี่ย พ่อให้แก่อีหยังไปว่าซั่น รถคันนี้ให้แก่บักพร้าวไปคือเก่า
แก่บักพร้าวติปู่
มันนี่แก่บักพร้าวแล้วบ่เติมน้ำมันให้แล้ว น้ำมันมันแพง พอบ่เติม โอ้ย แพงกับแพงโพดแพงเกินน้ำมัน เอาอีนั่งนางเราอย่าวางแผงรอยแล้ว น้ำมันมันแพง ก็อีพ่อคือหัวดีแค่น้ำมันแพงบ่เติมว่าซั่น
ทะเบียนรถ FC
เออ
คนนะครับ
เออ เอารับขันจะก็จังเว้า พอจะอยากเว้าหลายว่า โอ้ เห็นลูกเห็นหลานมาสะอ่อนดีใจเนาะ อบอุ่นในร่างกาย อบอุ่นในใจคุณนี่ เห็นลูกหลานมาดีใจ ห่าวปานผู้บ่าวทำหน่อยคุณละ มามันธรรมดา เออ จึงนั่งหลาว่าพ่อสิได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานเนาะ งวดนี้เคาะเข็งไม่หายว่ามีแล้วลูกเด้อ ถามหาโชคหาลาภหาโชคหาหมาน แก่มาอยู่ก็ถือว่าเห็นอยู่จึงด่าว่า อดขากลมเบิ่งจักหน่อยเด้อ กูคืนคือว่าเนาะ ขั้นนี้บ่เนาะ กูชี้มาว่าจะถือแล้วลูกเด้อ อดขากลมเบิ่งแล้วก็อดขาไปหยิบเอาจักหน่อยเด้อ
ครับ
มันมีรางวัล ว้าย คักแน่ บ่ปากบ่ได้ดอก พ่อคู่ทั่วโลกว่าซั่น
เบอร์อะไรครับ
อันนี้คือกัน ว่าท่านเบิ่งกับหกจักเนาะพ่อ เพราะเข็งเบ่งหายว่ามีแล้วลูกเด้อ ถามหาโชคหาลาภหาโชคหาหมาน ให้ก้มเบิ่งแล้วอย่าสะดุดเด้อล่ะ ก้มเบิ่งดากเด้อ
ให้ก้มเบิ่งนำกันบ่ปู่
เบิ่งซะก่อนจังขึ้นรถ
ครับ
คันบ่เบิ่งเอาก็คือรถผิดภาษีว่า คันมีตัวก็คือมามันถือแล้วตัวในทะเบียนรถภาษีว่าเด้อนะลูกนะ มาคือสิแฮงแท้ละบาด มาคือจะแฮงแท้ มาคือมาแล้วมาอีกแท้เนาะ
เดี๋ยวสิได้มาอีกพอ
สิได้มาหาพ่ออีก แต่ยังว่าบาดนี้ถึงจะให้เป็นโพนไงไงนะ
โพนยังไงพุ่นล่ะเนาะ
โพนก็มีอีพอโพนปวกไงว่าค่ะ งาขาวกระไรนี่
ออกมาใหม่
มาคักมาไง ก้มเบิ่งจักหน่อยจะเริ่มผู้ใดบ่เห็นก็ได้ดากลูกนั่นน่ะ
ครับ
บ่มันดากคนได้ผู้นึงก้มไปเบิ่งดากแต่บ่แม่นได้ก้มเบิ่งดากโลดได้ลูก
ครับ
เออ ถึงไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หมานบ่ลูกเด้อ
อันนี้ขอจับลอตเตอรี่สามใบนะเด้อพ่อ
เออเธอ เออ ขอได้ลอตเตอรี่จัก 18 ล้านว่ะลูก
จ้า
ก็อย่าเอาหลายหลายลูก เอา
ถวายปู่จัก 12 ล้านลูก เอาจัก 6 ล้าน
อย่าเอา 18 ล้านนะลูก เอา 90
90 ล้าน
เอา 90 ล้านนะ บ่ต้องเอาหรอก 18 เอา 90 ลูก พอว่าเนาะ โอเคบ่
จ้า โอเค
เอา 90 เอาพ่อแล้วไปเอา 18 ว่าเอามันหน่อย เอา 90 ไปเลย มองมันได้หลาย มองมันสิได้ฉางหูจักว่า
จ้า
ครับ
เออ บ่อึดบ่อยาก ไปแวะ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 อยู่ข้างทางก็ไม่แล้วลูกเด้อ
จ้า
เออ ไปจอดเอา อดขาเอาจักหน่อยแล้วลูกเด้อ
จ้า
บ่มักปานใดก็โอ้ ขาดีจักใบสองใบ หาได้ 90 คือเขาเนาะ
จ้า
จังซั่นก็มาก็มีของดีจังคือจังมาหา
จะได้มาหาปู่อีกนะ มาที่
เออ มันเป็นจังซั่นก็ได้มาหาพ่อ
แล้วก็เอาของปู่มักมาพร้อมเด้
โอ้ คักแน่กันนะ เตรียมตัวร่างทองเลย
เอาของมักปู่ เออ สามกษัตริย์
ก็จะจิ้มโต๊ะแกงแกงแกง เออ ก็จักว่ามาเข้าท่า
เอามาจาก
ใจรู้
มาจากกรุงเทพฯ บ่ เอามาจากกรุงเทพฯ เด้อพ่อ
เออ รู้ใจพ่อกินอย่างนี้ต้องได้รางวัล ให้แล้วรางวัลแล้ว
ให้แล้วแม่นบ่พ่อ
ให้แล้ว ให้ 90 ล้านแล้ว
บ่ให้เอาอะไร
เอาได้แล้วห่วง
จ้า
เอานั่งแบบว่ากลับ
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ สิบ่พลาดคลิปนะครับเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ เสี่ยเอกสวัสดีครับ
มานี่ แว่นตาอีพ่อหาที่ไม่มีกลับเลย เลขที่ออก 905 โอ๊ย ตายอีกแล้วกูไปนะ แว่นตาคือว่า 05 คือเป็น 50 แต่เก่าอีพ่อบ่เคยผ่านว่าใช่ เป๊ะทุกงวดว่า งวดนี้จังได๋มา กะกะไปได้
ก็มั่นใจเนาะพ่อเนาะ
แต่มันร้ายมันก็ขาด งวดนี้มันทะเด้อบาด
มั่นใจ
เจ้าที่ร้านมันทะเด้อ ให้ได้เด้อลูกเด้อ ได้เฮ็ดคือเก่าคือหลังเด้อ
จ้า จ้า
เอาไปแล้วบ่กลับจะเฮ็ดจักเทื่อ ไปแล้วบ่กลับมันจะตาย รู้จักบ่ กลับบ้านเก่าเมืองหลังกูจักบ่ดิน
ครับ
พยายามไปแล้วต้องกลับแล้วลูกเด้อ พยายามทันไปแล้วไปเลย ว่ากลับมาบ้านเก่าเมืองหลัง คักแน่ว่า ลูกหลานก็ได้ให้พ่อสอนรู้จักชื่อ บ่ไงจักเทื่อละเลย ไปแล้วบ่กลับตายแก่งแดงเมื่อคือปู่คือข้อง ไปจังฉานเลยลูก ไปจังฉานเลย
ได้มาขอปูหนึ่งละ
เอาบาดนี้พ่อสิให้
จ้า
เก้าสิบ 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 แล้วลูกเด้อ หมานหมานเฮงเฮงรวยรวย คำคำคุ้มคุ้มแล้วลูกเด้อ ท้อคือหอดอีพอว่าซั่น ฮักอีพอหลายว่า คักแน่คักแน่แล้วลูกเด้อ ให้โชคให้หมานแล้วลูกเด้อ ให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมานมา นำกัน
เดี๋ยวเอาหนังสือมาถวายพร้อมผมได้
เอาหนังสือธรรมะ หนังสือสวดมนต์ ช่วงนี้บ่สวดดอก ข้าเบิ่งปู่ตา ให้ปู่สวดให้ฟัง ข้าว่าซั่นนะ โอ้ย ทำไมหนังเราสวดมนต์ก็จะให้พ่อสวดให้ฟังเด้อ ขี้คร้านเบิ่งว่าซั่น เบิ่งอีพ่อไข้แดว่าซั่นว่า หนังสือสวดมนต์ เดี๋ยวพ่อดูก่อนนะว่ามีกี่เล่ม ห้ามบอกนะ เดี๋ยวพ่อจะนับ เออ นี่ล่ะ หนังสือธรรมะ หนังสือสวดมนต์เด้อ เอามา ก็ไปบุญกุศลเด้อลูกเด้อ โปรดท้ายข้าวโลก ให้ลูกหลานได้อ่าน ได้สวด เสริมบารมีเจ้าของนะลูกเด้อ บ้านนี้อีนางหล่า เออ เป็นสิริมงคลเนาะลูกเนาะ ได้ของดี ได้ของดีมานะ บาดนี้มีจักเล่มว่าถาม เดี๋ยวพ่อนับเบิ่งกันเด้อ พ่อนับบ่มีพลาดนะ พ่อนับบ่มีพลาดนะ เออ ว่ามีจักเล่ม ข้ามเบิ่งก่อน โอ้ย ถ้าพ่อแม่เราแม่ลืมแว่น นี่แว่นคือไผนั่นเนี่ย โอ้ย บาดใจแค่เท้าพ่อมันนับหนักนับช้า บาดใจแค่ลืมใช้แว่นคือ แว่นตากะขังมึง แว่นที่แพงขังค่ะ 39 เล่ม
39 เล่มนะครับพี่น้อง
โอ้ย จังมันเฮงคักรักหวาน 39 เล่ม ให้ไปแจกคน 39 คนได้ลูกเด้อ
จ้า
นางราที่ได้เป็นบุญบารมีเห็นไปว่า
ครับ
คาถาสวดมนต์เห็นบ่ ยิ่งให้ยิ่งรวย ยิ่งทานยิ่งรวย ยิ่งเอายิ่งจน คาถาปู่ตา คักไง 39 เล่ม ให้ไปแจกกันแล้วลูกเด้อ
ครับ
ให้มันครบ 39 นะลูกนะ 39 เล่ม พอนับเบิ่งคักแล้วเด้อ แว่นทิพย์บ่ตั๋วไผเด้ แต่หาทิพย์กับบ่ตั๋วไผ เพียงแต่ลูกหลานบ่อยากกลับ ไปแล้วบ่กลับไปตายแองแข็งอีพ่อ ใครก็บ่ได้แก่เขาหาหาถุง เหลือใจหลายอีพ่อเอ้ย อยากให้มันกลับมาออกใหม่หลายว่าซั่นว่า เหลือใจเจ้าของ กูได้คักๆ กูบ่ได้เงินนี่นะ ว่าซั่น มาแปลกใจค่ะ 39 เล่มนะลูกนะ อีนางนาคน้อยอย่าลืมไปแจกจ่ายนะ แจกจ่ายให้ลูกหลานพ่อได้ทุกคน ได้ร่วมสร้างนะลูกนะ เออ ให้ได้สร้างช่วยกันนะลูกเด้อ ทางพระพุทธศาสนา เออ ขุดน้ำบ่อก่อศาลาสร้างอานิสงส์ให้ตัวเอง น้อยบ่หนุ่มเฒ่าบ่แก่ สร้างได้หมดนะลูกเด้อ เขาว่าสร้างลูก เป็นกำแพง เป็นเกราะกำบัง ให้สิ่งชั่วร้าย ให้พัดให้พายออกไป บ้านนี้พ่อสิพาสร้างท้าวเวสสุวรรณ เออ
ให้ได้เด้อพ่อเด้อ